สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับกับช่อง aj.pim Channel นะครับต่อจากคลิปเมื่อครั้งก่อนเราขอติดตั้งสร้างวิทยุออนไลน์ฟรีได้พอร์ตได้ ไอ พี มาแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นสร้างกันในรูปแบบของ แซม Broadcast นะครับก็ไปที่นี่เลยนะครับง่ายๆเลยนะฮะเปิดหน้าตัว แซม ขึ้นมาถ้าคุณมีโปรแกรม แซม นะครับเปิดขึ้นมาก็กดตรงบวกตรงนี้นะครับ กดบวกตรงนี้นะครับไปพร้อมกันนะครับกดบวกนะครับนี่ก็จะใช้ตัวเลือกอะไรดีนะฮะตรงนี้นะครับที่คุณจะเห็นอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับคุณจะเลือกตัวใดก็แล้วแต่นะครับเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับแต่ผมจะเลือกตัวที่ เอ็ม พี สาม Pro จะชัดเจนนะครับไม่ผิดเพี้ยนจากต้นฉบับของเพลงนะครับอ่ะลองดูนะครับผมจะกดตัวนี้นะครับ เอ็ม พี สาม แล้วกดโอเครูปแบบหน้าตาขึ้นมาอย่างนี้นะครับอืมอยู่ในตรงนี้นะครับที่คุณจะต้องทำหนึ่งนะครับและสังเกตด้านบนนะครับมีหนึ่งมีสองมีสามตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมจะกดตรงนี้นะครับคำว่า high อ่าสูงสุดนะครับส่วน server ตรงนี้แหละครับที่สำคัญที่สุดนะครับการติดตั้งนะฮะตอนนี้ของเก่าในแซมที่มีของเก่าในแซมที่มีของเก่าในแซมที่มีเราจะลบทั้งหมดนะครับเราจะลบทั้งหมดส่วนตัวข้างบนนี้นะครับคุณก็ถ้ามันติ๊กอยู่อย่างนี้แล้วก็แล้วไปนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ก็อย่าไปสนใจตรงนี้ก็อย่าไปสนใจนะครับที่เราจะเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับก็มีตัวนี้ชื่อสถานีที่เราอยากจะใช้นะครับอ่ะลองดูนะไป ไอ พี ตรงนี้เราได้มาจากไหนพอร์ตตัวนี้เราได้มาจากไหน password เราได้มาจากไหนนะครับก็เฉลยนะครับได้มาจากที่เราไปสมัครนะครับวิทยุออนไลน์ฟรีไว้เมื่อก่อนหน้าโน้นนะครับลองกลับไปดูนะครับเนี่ยที่ผมสมัครไว้นะครับนี่เลยเห็นไหมครับนี่เลยครับผมจะลอก ไอ พี ตัวนี้เป็นตัวเลขแล้วก็พอร์ตตัวนี้เป็นตัวเลขไปแล้วก็รหัสผ่านสามจุดนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเดี๋ยวผมจะลอกไปติดตั้งนะครับตามผมมานะครับลอกเจ็ดแปดนี่เลยคัดลอกมาที่นี่เลยนะครับลบทิ้งแล้วก็วางลงไปพอร์ตเราก็ลบทิ้งนะครับพอร์ตนี้เท่าไหร่สามห้าหนึ่งสองหนึ่งอ่าคัดลอกไปครับ ใส่เข้าไป password ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ password เป็น admin ทู เปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกที่หนึ่ง ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านได้เพื่อ ความปลอดภัยของเราเองนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนแน่นอนนะครับ แล้วก็วาง ตรงนี้นะครับ my station name นะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อตามของเราเลย ที่เราอยากจะใช้นะครับ ผมจะใช้คำว่าพัทยา Station นะพัทยา Station อ่าโอเค แล้วกดโอเคนะครับ ด้านล่าง สังเกตถ้า in encoding แสดงว่าเปิดทำการได้ ถ้า idle คือยังไม่ได้นะครับ เราก็จะเปิดปุ่มตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะไปคลิกตัวใดก็แล้วแต่ ตอนนี้ผมตั้งอยู่ สาม สถานี สี่ สถานีนะครับ อ่าลองดูนะครับ กดปุ๊บ กำลัง loading โอเค ดีมากเลยนะครับ encoding อย่างนี้แสดงว่า on air ออกอากาศแล้วนะครับ เราไปเช็คนิดนึงนะครับ การเช็คก็คือไปที่สถานีที่คุณเข้ามาเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ นี่เลยนะครับคุณผมจะเลือกฟังอยู่ที่นี่นะครับ มีทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาให้ สี่ รูปแบบ คุณเลือกเอาที่คุณอยากจะ ใช้ตัวไหนชอบตัวไหนนะครับ ผมใช้คำว่าพัทยาเรดิโอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดเข้าไปดูครับ รูปแบบตรงนี้นะครับ คุณสามารถที่จะเลือกได้ นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ถ้าไม่ชอบแบบนี้นะครับ หรือว่าปลั๊กอินมันไม่สนับสนุนนะครับ ก็ให้ไปแก้ตัวอื่นนะครับ แก้ตัวไหนครับ แก้ตัวนี้เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ กระแสเปลี่ยนรหัส เปลี่ยนประเภท stream เซิร์ฟเวอร์ภายนอก นะครับ เปลี่ยนที่ตั้งเซิร์ฟเวอร์ นะครับอ่ะลองไปเปลี่ยนดูนะครับ เปลี่ยนประเภทกันนะครับ ไปดูกำหนดค่าตั้งค่าตัวเลขการเล่นนะครับ การตั้งค่าเครื่องเล่น อ่ะมาแล้วนะครับ นี่เลย คุณจะเอาแบบหนึ่งแบบสองแบบสามแบบสี่แบบห้า ก็คลิก คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้ ตรงนี้ เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แต่ในฉบับเบื้องต้นใช้ตัวนี้นะครับ ผมไม่ชอบ ผมจะเปลี่ยนมาเป็นตัวข้างล่าง ตัวแบบนี้นะครับ อืม โอเคนะ ลองดู ครับ แล้วก็ยืนยันข้างล่างครับ ยืนยันกดไปเลย ยืนยัน อ่า Player เปลี่ยนแล้ว Success นะครับสำเร็จอัปเดตแล้วนะครับ เราก็เข้าไปดูนิดนึงนะครับ จะเปลี่ยนให้ไหม กดมาที่เดิมนะครับ กดมาที่มุมนี้นะครับ ที่คุณอยากจะเลือกเอาที่คุณชอบนั่นแหละนะครับ ผมกดไปที่พัทยาเรดิโอ โหลดนิดนึงนะครับ กรุณารอ โอเค
อย่าลืมส่งข่าว พวกเราบอกกัน
นี่คือเพลงที่ on air ออกมาจากนะครับเครื่องส่งของเราเมื่อสักครู่นี่แหละ อย่างนี้คือถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ Happy Radio Free นี่ แล้วแต่คุณจะเปลี่ยนก็กลับไปเปลี่ยนได้นะครับ ลองเล่นดูนะครับ นี่ก็เปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ ส่วน หน้าเว็บตรงนี้นะครับ คุณเปลี่ยนได้นะครับ ตามที่คุณต้องการ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเขาให้เราฟรีเขาโฆษณาของเขานะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าอยากทำได้ก็ซื้อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงหน้านี้ได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่สำคัญหรอกนะครับ เราฟังเราอยากจะโชว์นะครับ เดี๋ยวจะโชว์แค่ตรงนี้ก็พอนะครับ เป็นโลโก้ของเรานะครับ เอาคลิปต่อไปผมจะมาเปลี่ยนหัวเว็บวิทยุของคุณใหม่นะครับ แต่เอาเป็นว่าวันนี้เราติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับ ฟังเพลงเพราะๆนะครับ แต่มีคำเตือนนิดหนึ่งนะครับ เวลาคุณมาเปิดทำการอยู่ที่นี่นะครับ ถ้ามัน error นะครับ คุณก็เข้าไปที่ เว็บนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิด นะครับ สังเกตตรงนี้ต้อง ต้องเป็น on นะ สีเขียวถึงจะ on air ได้นะครับ ก็ใช้ได้ฟรีเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ